สวัสดีค่ะ มุกนะคะ จากบริษัท Preggo Stone and Design วันนี้มุกพามาชมหน้างานที่หมู่บ้านนภาเหินนะคะ จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ หน้างานนี้เราได้ทำงานร่วมกับบริษัทออกแบบนะคะ Axis Line นะคะ Axis Line เนี่ยทำงานร่วมกับ Preggo มาหลายโปรเจกต์นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เราทำงานร่วมกันนะคะ ส่วนหินด้านในที่เลือกใช้ก็มีหลายจุดมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่กับพี่แม็กซ์นะคะ Project Manager ของ Axis Line นะคะ
ครับผม
พี่แม็กซ์คะ Axis Line บ้านหลังนี้ Axis Line ทำอะไรบ้างคะพี่
สำหรับหลังนี้นะครับก็คือเรา ทำเกือบทั้งหลังเลยครับเพราะว่า ลูกค้าเนี่ยติดต่อมาอยากให้เราแบบ renovate บ้าน
ค่ะ
เปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่ให้ดู modern ขึ้นนะครับ
ค่ะ
บ้านหลังนี้จะคุมโทนเป็นเหมือนคล้ายๆ earth tone นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นครัวเนี่ยก็จะเป็นแบบดำเทาแบบ
ดำเทาอืม
ใช่ครับคือดำเทาเนี่ยเป็นสไตล์ของ Axis Line อยู่แล้ว
ใช่ใช่ พามาดูบริเวณที่ช่างกำลังเตรียมชิ้นงานอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นหินในบริเวณต่างๆเลยก็คือ อันนี้ก็เป็นไอซ์แลนด์เขาก็จะ เขาก็จะผ่ารอเลยใช่ไหมช่างหยก
ใช่ครับผ่าปากเตรียมพื้นที่รอครับ
ก็คือทำให้หน้าหินเนี่ยพร้อมซะก่อนที่จะเข้าติดตั้ง
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่เราเริ่มผลิตไว้รอ ก็จะมีการเข้าปาก สี่สิบห้า
เข้าปาก สี่สิบห้า ก็คือหินเขาจะมาเป็นตรงๆนะคะ เราจะผ่าเฉียง สี่สิบห้า องศา เพื่อเวลาเขาเข้าปากเนี่ยเขาจะมาประกบกันเป็นมุมสวยงามนะคะ ทำให้หินเนี่ยดูมีความหนาดูมีมิติ มากขึ้นนะคะ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดแรกกันนะคะ ก็คือจากทางเดินเข้าบ้านมาเนี่ย เราจะมาเห็นตรงนี้เป็นจุดแรกเลย
คือดีไซเนอร์เนี่ยอยากให้ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์เพราะว่าเดินเข้ามาก็คือเป็นจุดที่เราสามารถเห็นเห็นได้แบบจุดเด่นๆเลยครับของตัวบ้านครับ
ค่ะค่ะ
จริงๆตรงนี้เนี่ยไม่ได้ดูเรื่องการใช้งานเลยครับดูว่าไปเห็นแล้วลายมันสวย
ค่ะ
พอลายมันสวยปุ๊บลองจินตนาการดูว่าเออมันน่าจะเข้ากับตัวนี้แล้วก็ ตัดไปในภาพ ทรี ดี เนี่ยแล้วก็ใช้หินโทนนี้ด้วยก็เลยแบบโอเคเอาเรื่องลายนี้ไม่ได้ดูว่ามันเป็นหินอ่อนหรือแกรนิตมารู้ที่หลังว่าเป็นแกรนิตก็เลยอ๋อโอเคมัน
ค่ะ อ๋อ แต่อันนี้ก็ ก็คือทนทานอยู่แล้ว
มันก็ ใช่ครับ
ตัวนี้ทำไมพี่แม็กถึงเลือกเป็นหินเทียม
อ๋อ
คริสตัลแพนด้าค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ย ในสเปคแบบเนี่ยจะเป็นลายแพนด้าของจริงเลยนะครับแต่เราไปดู
ค่ะเป็นหินอ่อนแพนด้าแท้
ใช่เราเราไปดูลายแพนด้าของจริงแล้วมันยังไม่ถูกใจเนาะ
อืมอืมอืม
ก็เลยมาถูกใจตัวลายหินเทียมตัวเนี้ยเอามาใช้แล้วสวยเลยไม่ต้องมานั่งซีเรียสว่าเออแบบเออต้องเส้นแรกมันต้องไปทางไหนอะไรเงี้ยครับ
ผลิตออกมา พามาดูในบริเวณห้องครัวต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ top island ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมทั้ง top ครัวด้วย งานเข้าปาก สี่สิบห้า ของเราก็เข้าหลายจุดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็คือต้องต้องใช้ความชำนาญประมาณนึงเลย พี่แม็กเลือกใช้หินสองประเภทในห้องครัว
อ่า
ก็คือมีทั้งแกรนิตแล้วก็หินอ่อนเดี๋ยวมาคุยกับพี่แม็กนิดนึงว่าเพราะอะไรพี่แม็กถึงเลือกหิน
ใช่ครับ
ตัวนี้นะคะ ตัว top เนี่ยคือ Cosmic Black เป็นแกรนิต
ที่เราเลือกแกรนิตเพราะว่าเราใช้งานหนักด้วยเพราะว่า
ค่ะ
ห้องนี้เป็นห้องครัวไทยเนาะเราใช้งานหนักงานตำงาน หั่นงานยกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แข็งแรง
ค่ะ
ใช้หินอ่อนเป็นแผงหลังก็คือเราชอบ เราอยากให้ห้องครัวครับมีแบบลูกเล่นมีลายเป็นหินอ่อนแต่ทีนี้ถ้าเราเอามาใช้เป็น
อืม
top มันไม่แข็งแรงเนาะโอกาสเวลาเราตำหรืออะไรมันก็จะแตกหักง่าย
ใช่ใช่
เราก็เลยเป็นแผงหลังโชว์ความสวยฮะ
อ่านะคะ เดี๋ยวมุกพามาดูบริเวณถัดไปนะคะ เป็นบริเวณชั้นสอง ก็คือเป็นงานห้องพระ เป็นหินเทียมสีขาวลายออกสีเทานะคะ คริสตัลกาลากาตา เพราะอะไรคอนเซปต์ห้องนี้คืออะไรคะพี่แม็ก
ครับ คือลูกค้ามีพระเยอะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เราใช้เป็น top หินเทียมเพราะว่าบางทีเราวางของหนัก
อ่าอ่า
พระแต่ละองค์ไม่ได้เบาๆใช่ป่ะครับ
อ๋อค่ะ
อ่าใช่แล้วก็ใช้เป็นหินเทียมเพราะความแข็งแรงเขาก็มีมีกว่าหินอ่อนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการวางน้ำวางอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะไม่ซึมไม่เป็นวง
อ๋อก็คือเราเราคิดถึงฟังก์ชันไว้เลยเนาะ
ใช่ครับใช่
แล้วองค์พระที่ใหญ่ที่สุดคืออยู่ตรงนี้เหรอคะ
อ่าใช่ครับตรงนี้ก็แผงหลังเป็นสีขาวเหมือนกันพระท่านจะได้เด่นออกมา
อ๋อ พระจะได้เด่นออกมานะคะ
ฮะ คุณบุ๊คครับนี่ผมจะพามาดูว่า บริเวณเนี้ยอ่างเนี่ยมันเป็นลายเดียวกับห้องครัวครับ
ค่ะ
อ่า
Cosmic Black
ใช่ครับเขามีแบ็คคือหลังจากที่เราติดตั้งห้องครัวเสร็จแล้วเนี่ยมีการวางแผนเรื่องการตัดหินเรียบร้อยใช่ปะครับ
ค่ะ
คุณพิมพ์ก็แจ้งว่าคุณแม็กมีเศษหินเหลือเราก็เลยนำเสนอลูกค้าครับว่าเอ้ยหินที่เหลือเนี่ยถ้าเราทิ้งไปมันก็เสียดาย
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยเอามาทำเป็น top อ่างล้างหน้าในห้องน้ำจริงๆมีทุกห้องเลยครับเป็นเศษหินที่เหลือจากการติดตั้งทางด้านล่าง
อ่า ค่ะ บริเวณด้านล่าง
ใช่ครับใช่ลูกค้าก็จะไม่ต้องทิ้งหินหรือว่าเอาหินไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็คุณภาพของหินมันก็คือมีความแข็งแกร่งอยู่แล้วอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่
ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียในการ ทำบ้าน หรือว่าถ้าต้องการดีไซเนอร์ ผู้รับเหมาก็สามารถติดต่อทีมงานของ Exit Line ไปได้นะคะ
ครับ
วันนี้งานดีไซน์หินงานดีไซน์บ้านของ เพร็กโก้ แล้วก็ Exit Line ก็จบเท่านี้นะคะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไว้ได้นะคะ